นี่กระติกไม่เทพเหรอ
ใช่
นี่เท่าไหร่นี่อยู่เท่าไหร่นี่ โอ้เย็นฉ่ำเลยน้ำแข็งอะ
เท่าไหร่สองมัน 2.5 ลิตรแต่ใส่น้ำขวด
2 ลิตร น้ำขวดน้ำมันเล็ก
น้ำแข็งอีกอะไรน้ำแข็งเต็มติก
น้ำเล็กกว่า
น้ำแข็งเต็มติกไง น่าจะ2 ลิตร 2.5 ลิตรมั้งไม่แน่ใจ มันราคา222 บาท
ในลาซาด้าเหรอ
แต่แค่มันไม่มีตัวกันความเย็นข้างบนไง
นี่เหรออ๋อมันไม่มีตรงนี้เหรอ
อ่า ใช่ใช่
อ๋อมันก็ละลายอยู่เลยใช่ไหม
มันระเหยข้างบนเฉยๆ แต่ด้านล่างไม่เป็นไรแต่มันแค่ระเหยไอน้ำมันขึ้น
อืม อ๋ออ๋อตัวนี้ใช่ไหมหมายถึงตัวนี้มันจะเย็นมันจะมีไอน้ำขึ้นนะ
ไอน้ำขึ้นเฉยๆแค่นั้นพอตอนเช้า
แต่ว่าความเย็นก็ยังเหมือนกันยังอยู่เหมือนเดิมเออน้ำแข็งอะไรก็ไม่ได้ละลายใช่ไหม
ยังอยู่เหมือนเดิมใช่
มันก็มันเก็บความเย็นอยู่ นี่มันเป็นกระติกน้ำแข็งอย่างเดียวเป็นน้ำร้อนได้ไหม
ใส่น้ำร้อนก็ได้พี่เดียว
อ๋อร้อนเย็นได้หมดใช่ไหม โอ้ โอ้ย ทำร้ายพี่ใหญ่เหรอ
ก็ดีไงมันไอ้นั่นไงเบียร์ใส่เบียร์ใส่อะไรได้
มันเย็นซ่าๆเวลาเป็นน้ำแข็งเป็นน้ำแข็งอะเป็นวุ้นวุ้นอะ
ไม่ครับไม่เป็นวุ้นก็ได้แต่มันของก้อนใหญ่
แล้วที่พอน้ำแข็งมันละลายอะเบียร์มันรสชาติมันจะเปลี่ยนไหมอะ
มันไม่ค่อยละลายเท่าไหร่ถ้าเกิดใส่ในนี้พี่เดียวมันไม่โดนลมไม่โดนอะไรไง
มันก็มีเย็นอยู่เรื่อยๆแต่ว่ารสชาติมันจะไม่เปลี่ยน
อ่าเย็น ใช่ใช่
อืมเราคิดว่าถ้าแบบว่าน้ำแข็งมันละลายเบียร์มันจะไม่อร่อยนะถ้ามันโดนอย่างอื่น
นี่ไงนี่สบายมันได้ตลอด
มันเป็นกระติกขนาดเล็กแบบแช่ ไอ้นะแช่ยาคงยาคูอะไรได้มันได้หลายขวด
มันมีหลายไซส์นี่เดี๋ยวมี2,400อะไรก็มี ไซส์มันอ่ะ
4 ซีซีเหรอเอาแล้วอันนี้ก็น่าจะถูกเป็นลิตรแล้วนะ
อันนี้มัน 2,500
2,000 กว่า 2,500 ซีซีเหรอ2 ลิตรนั่นแหละ2.5 ลิตร
ครั้งก่อนที่เด็กมันเอามามันใหญ่ไปผมก็เลยไม่เอามันใส่น้ำขวดเล็กอ่ะ4 ขวด ใส่แล้ว
ขวดเล็กยัง600 ซีซีเหรอ200 6 4 24เท่ากับ240 ซีซี
มันใส่น้ำขวดเล็กไงวันนั้น
ขวดเล็กสี่ขวด
ผมก็เลยไม่เอา มันใหญ่ไปเอาแค่พอดี ได้มาราคามันถูกด้วยกัน ของมันตำหนิแหละมันมีรอยมีอะไร
อ๋อรอยนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกใช่ไหม
เออ นั่นของมันมีตำหนิมันก็เลยราคามันถูก
อืมอืม
ราคามัน220
ไม่หมายถึงแค่ที่ลาซาด้าหรือว่ามันขายไลฟ์สดขายทาง
ไม่ ลาซาด้า
ลาซาด้าใช่ไหมที่ว่ามันไลฟ์สดใช่ไหม
ไลฟ์สดพวกนี้ก็ลดอยู่ดีแต่เหมือนไม่กดไอ้นั่นแต้มมันไม่เสียกัน มันบวมนะ เวลาขาซ้าย
เออใช่ใช่ระวังนิดนึงฝั่งนู้น
เพราะครั้งก่อนมันเป็นข้างนั้นแหละ
ไม่ละ
ซ้าย ที่มันเป็นน่ะมันเป็นข้างนั้น
มันจะเป็นคอร์ดขวา
ว่ามันเกินไปไอ้นั่นน่ะ
คอร์ดขวาที่เล่นดีน่ะมันจะมีวงกดอยู่ที่ตรงกลางๆอ่ะ
ไม่มันเป็นช่วงนั้นแหละมันเป็นช่วงที่ผมเจ็บเข่าแหละ
อืมอืมอืม ต้องถึง ให้เลือดให้สมอง
เริ่มบวม เข้า เหมือนลมเข้า
มันเป็นอยู่นานแล้วแต่ว่าขอร์ดมัน โอ้โห คือ มีเด็กแรง
เอาหามุมลงตีสี่ตัวเลยถ้าเป็นเราเราตีสี่ตัว นี่คืนนี้เด็กก็เยอะเลย โอ้โหนี่คึกคักจัง
ค่ะนี่สมาชิกหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วไม่มีแล้วมีแค่นี้
เราได้กลับบ้านเร็วเลยนะ สี่สี่ ไม่กี่เกม
เนี่ย3 เกมแล้ว
เออนี่สามไม่รู้จะสี่แล้ว
เหลืออีกแค่เกม
เดี๋ยว สาม
4 เกมพอ
ไม่ไปไหน
โอ้กุ้ยอ่ะกุ้ยหายอีกแล้วเดี๋ยวเมียเขามาไอ้นั่นแล้วไง เขาก็ไม่ว่างแล้ว
อ๋อเขาก็เลยไปนั้นซะก่อนเหรอ
เออ
เขาก็เลยไปใช้ตัวเสเพลซะก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
ก่อนที่จะเป็นเด็กดีใช่ไหม
นี่อีกเดือนนึงไง มันว่างอีกเดือนหนึ่ง
อ๋อ เอาแล้วเมียเข้ามาเดือนไหนธันวาเหรอ
ธันวาวันที่1 ธันวา
อ๋อเริ่มทำงานที่หนึ่งเหรอ
เพราะอีกหน่อยไม่มีใครไปนั่นไงมันก็เข้าบ้านเข้าบ้าน
เขาต้องนี้ด้วยเพราะว่า พอเมียบอกว่าเขาต้องกินข้าวพร้อมเมียด้วย
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แหละ
เขาก็ดีแหละเขาทำ
เดี๋ยวว่าอีกหน่อยก็ไอ้กุ้ยมันก็พามาตีแบดแต่
อ่า
มันจะออกไปกินเหมือน
แบบนั้นไม่ได้แล้วก็ตีแบบแต่ก็กลับเข้าบ้านอาบน้ำนอนเป็นใช้ชีวิตเป็นครอบครัวแล้ว
เมื่อก่อน ใช้ชีวิตแบบเข้าบ้าน
ก็ดีก็ดีแล้วก็ดีแล้วเป็น
ตีออกกำลัง
Family Man
นอกจากมันจะชวนไปกินหน้าบ้าน
หรือว่าเขาอาจจะแบบเป็นวันวันเดือนนึงอาจจะมีสัก
ไม่มันกินได้ตลอดนะแต่ผม
ครั้งหนึ่งขออนุญาต เมีย
ไม่กินหน้าบ้านเหรอมันกินได้
อ๋อแล้วถ้าไปที่บ้าน
ไปกินหน้าบ้าน
เมียก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรผมไม่กินบ่อย แต่ว่าหลังอะที่ แฟนผมชอบ
อืม
ครับ
อย่านึกว่าที่แชมป์เหรอ
มาลงกันเหรอ
ลงสโลป
ที่ไหน
ของเอ็กดีบาร์ที่ไหน
เรื่องนี้เขาเหรอ
ใช่รู้สึกใช่ไหม
แย่เลย
ใช่ไหม
อาโชคอาโชค เก่งแชมป์เลย
รบกวนอีกเกมนะพี่
อืม
โอ้โห
โชคสู้สู้
การเจ็บหมดแล้ว
อย่างนั้น
พี่เก่งครับพี่เก่งเชิญ
นี่แค่ฝากตัวไว้
หยุดแล้ว
ไม่ยังเขาถ่ายอยู่เดี๋ยวเขา
ได้ได้ได้เดี๋ยวเขาอุ่นไม่ได้พี่เลยอ่ะ
หมายถึงว่าถ้ามือมันล้วงเราต้องไปเตรียมที่มันว่าง
ลองการ